โอเคครับก็เดี๋ยวมี3เรื่องแจ้งท่านทราบนะครับเรื่องแรกก็คือ หยุดร้านนะครับวันที่30กับวันที่1นะครับ2วันนะครับผมนะก็เผื่อใครจะมาก็ไม่เปิดนะจ๊ะพอดีไปธุระกับที่บ้านนะครับ2วันอีกวันก็น่าจะกลับมืดนะครับผมก็กันพลาดไว้ก่อนนะครับผม วันที่3เรื่องที่2นะครับก็คือหยุดรับซื้อตั้งแต่วันที่28แต่จริงๆมีหลายท่านรู้ก็ล่วงหน้าจริงผมบอกตั้งแต่ประมาณวันที่26แล้วนะครับเพราะ26มีคนหลายๆท่านทักมานะครับแต่ก็จะบอกว่าประกาศรับซื้อเนี่ยหยุดจริงๆเนี่ยคือผมกลัวพลาดไป ของมาส่งวันที่ผมไม่อยู่นะครับเพราะช่วงนี้ขนส่งค่อนข้างช้านิดนึงผมกลัวพลาดแบบไปส่งวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ในจังหวะที่ผมไม่อยู่แล้วบางทีวันศุกร์อ่ะผมก็ไม่ว่างเช็คของไม่ใช่วันศุกร์ขออภัยวันเสาร์ผมไม่ว่างเช็คของนะครับเพราะผมต้องเตรียมตัวเตรียมของเตรียมอะไรไปแล้วหลายๆท่านบางทีแบบ มันฉุกละหุกขึ้นมาผมเองก็ไม่อยากรีบ โอเคครับ ก็มาถึงเรื่องที่3นะครับก็คือที่ผมจะแจ้งก็คือ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ จะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่หรือเป็นลูกค้าเก่านะครับผมก็จะบอกว่ามีโปรโมชั่นก็คือบีบีกันปืนสั้นนะครับผมมีโปรลด300 บาท ทุกรุ่นนะครับเรียกว่าทุกรุ่นและถ้าเกิดท่านใดไม่เอาคือไม่เอาชุดพร้อมเล่นก็ลด300ถ้าเอาชุดพร้อมเล่นก็ลด300อันแน่นะครับใครสนใจตัวไหนจัดได้เลยนะครับส่วนบีบีกันยาวนะครับก็มีโปรโมชั่นเช่นกันนะครับผมบีบีกันยาวท่านซื้อพร้อมเล่นลด500ท่านไม่ซื้อพร้อมเล่นผมก็ลดให้500เช่นกันนะครับค่าส่ง150 บาทเท่าเดิมนะครับผมนะก็ท่านใดสนใจตัวไหนสินค้าชิ้นไหนทักมาได้เลยนะครับรับโปรโมชั่นไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับผมนะเวลานี้นะครับผมแม่ จัดกันเลยนะฮะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ต่อไปก็ดูรีวิวกันต่อได้เลยครับ โอเคครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว WE M92 นะจ๊ะเปิดราคาก่อนนะครับตัวนี้ราคามือหนึ่งมันอยู่เท่าไหร่ 3,600 ป่ะ 3,600 หรือ 3,000 เท่าไหร่ ประมาณนั้นนะประมาณ 3,600 3,800 นะจะจำไม่ได้แล้วนะครับ เป็นรุ่นคลาสสิกที่สุดในนี้แล้วกันเรียกรุ่นคลาสสิกของตระกูล บีบีกัน นะครับผมโอเคเปิดกล่องมา เปิดกล่องก็มีตัวปืนแมกกาซีนนะครับผม2อย่างนะสภาพแม็กก็หนักหน่วงนะครับผม แต่สภาพตัวปืนยังสวยดีอยู่นะครับแต่ก็ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับผมตัวนี้มันเปิดราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับพร้อมเล่น 2,800 บาทฟรีค่าส่งนะครับตัวนี้สภาพภายนอกถือว่ายังสวยดีแต่เป็นหนักตรงแม็กนิดนึงนะครับสภาพภายนอกยังสวยดี Beretta US Corp นะครับนะ Made in USA นะโลโก้เป็น WE นะครับสีดำทะมึนนะครับผมสภาพก็มีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับมาดูระบบนะฮะ safe นะครับเดี๋ยวนะโอ้โห safe แข็งปักเลยนะครับ ถ้า safe แข็งผมจะไม่ฝืนนะ safe แข็ง safe แข็งครับผมกลัวมันหักไม่ใช่อะไรเพราะว่าไอ้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเนี่ยบอกก่อนราคาเบิกใหม่ประมาณ 600-700 นะครับคือถ้าจะไม่ safe ก็คือไม่ต้อง safe แต่ผมว่ามัน safe ได้แต่ผมไม่กล้าฝืนเพราะว่า ผมกลัวมันหักถ้าหักขึ้นมานี่งามเชียนะครับมันแพงนะครับแต่เรื่องระบบมันยิงได้ปกติอยู่แล้วนะครับนั่นไก่ก่อน ฉีดซิลิโคนลงไปนะครับตรงนี้ ฉีดตรงนี้ ฉีดตรงนี้ ผมชอบ WE อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยที่ผมคิดว่าแม่งออกแบบมาทุกอย่างแล้วแม่งจบนะครับก็คือพวกวาล์วจ่ายกับวาล์วเติมเนี่ย แม่งใช้ได้ทุกรุ่นของ WE กับ AW สามารถถอดและใส่กันได้เลยนะครับมันทำบล็อกเท่ากันหมดทุกอย่างทั้งหมดคือว่าถ้าโอลิไอถ้าวาล์วจ่ายพังวาล์วเติมพังคือมึงสามารถถอดจากแม็กรุ่นไหนก็ได้ใส่แม่มเลย นะครับมันทำมาดีนะผมว่ามัน work ดีมันจะได้ผลิตไอตัววาล์วเติมวาล์วจ่ายรุ่นเดียวพอไม่ต้องผลิตเยอะให้มันวุ่นวายนะครับอ่ะ นี่คือสภาพข้างในนะครับก็ถือว่าข้างในเนี่ยสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะตัวนี้ยังไม่ได้ล้างนะ โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทาตะละบีขาวลงไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บทาลงไปเลยนะครับ ผมล้างไปแล้วนะส่วนชุดล่างก็ดึงมาบิดยก ดึงบิด ยกนะครับแล้วก็ล้าง เหมือนเดิมนะครับสำหรับ M92 ที่ใครซื้อไปเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น WE Double Bell Army ต่างๆนะครับ ใครซื้อไปนะฮะก็ให้เช็คนะครับเป็นตัว M9 M92 นะ ที่เป็นโครงสูบปิดแบบนี้นะ ยกเว้นตัวออโต้ได้ตัวออโต้จะอีกแบบหนึ่งก็คือนะครับให้ดูตรงนี้ถ้าขยับไอ้ตรงเนี้ยขยับไม่เท่าไหร่นะครับแต่ผมกลัวน็อตตัวเนี้ยมันไปกินถ้าหัวเริ่มมีอาการใสๆนะครับให้หา ปากแฉกนะครับขันย้ำเข้าไปเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมันไปกินเนื้อนกนะครับเดี๋ยวนกมันจะบิ่นแล้วก็โครงสูบบี้นะครับคือกลายต้องเป็นเปลี่ยนฐานตัวหลังด้วยนะครับมันจะบานนะครับนี่เริ่มมีอาการหลวมๆหน่อยๆแล้วเดี๋ยวผมอาจจะต้องขันเองนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอยู่กับช่างช่างทำได้นะครับ ทำได้เฉพาะบางตัวนะ <laughs> คือไม่ใช่บางตัวเรียกว่าซ่อมได้ครับแต่ว่าถ้ารุ่นไหนอะไรหายากก็อาจจะหาไม่ได้นะครับ <laughs> นะโอเคเรียบร้อยนะครับก็ต่อไปก็เดี๋ยวลองดูแกน guide rod หน่อย เยอะเหมือนกันนะนี่นะครับเลอะเลอะเลอะนะครับ ทาลงไปนะครับ แกนแครอทเนี่ยจะทาก็ได้ไม่ทาก็ได้นะแต่ลูกไอตัว เรียกว่าตัว ท่อนอกเนี่ยเช็ดเอาก็ได้จะล้างซิลิโคนก็ได้ได้หมดนะครับ แต่อย่าให้มันเข้าไปข้างในก็พอข้างในท่อนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ลูกปืนมันลื่นนะครับมันเลอะน้ำมันอ่ะใส่ล็อกกลับเข้าไปเรียบร้อยนะครับใส่สไลด์กลับปึ๊บปึ๊บดัน ดันถอยหลังแล้วก็ดีดล็อกด้านซ้ายนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เช็ดนิดนึงนะ ปึ๊บอ้าวมือไปโดนนกลั่นไกลนะครับ สภาพก็ลอยตามการใช้งานนะครับมีบ้างไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ามันจะดูขลังแล้วก็ดูเก่าเท่ดีนะ โอเค ประมาณนี้ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันได้เลยครับโอเคมาทดสอบยิงเจ้าตัว WE M92 นะครับ นะอ่ะมาทดสอบยิงกัน แก๊สที่ผมใช้ก็ 12 kg นะครับตัวนี้ไม่มีรางติดไม่มีตัวรางจับก็ คงไม่ได้ติดไฟฉายนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะแก๊ส 12 kg กับวันนี้อากาศ 23 องศานะครับ อากาศเย็นสบายๆนะครับผมนะ ลูก 20 ผมหมดนะครับขออนุญาตเอาลูกก่อนนะ โอเคมานะครับลูก 20 นะครับ ดึงมาโหลดลูกนะครับตอนนี้อากาศเย็นๆสบายๆเลยนะครับจริงๆก็ไม่สบายหรอกสำหรับผมอะ หนาวนะครับแต่ก็ ไหวอยู่นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับใส่ลูก 20 กับ 25 ไปแล้วนะครับ 20 ผมใส่ไป 4 ลูกแรกนะครับเพื่อวัดความแรง 25 ก็เหมือนเดิมครับเช็คความแม่นยำ test ความแม่นยำไม่ได้เช็คขออภัยนะครับ อ่ะมาดูความแรงกันนะครับ 327 337 332นะครับ332นะครับ <laughs> นะก็ความแรงก็ประมาณ300ต้นๆนะครับเดี๋ยวลองอีกสักนัดหนึ่งนะครับ โอเคไม่ขึ้นนะครับ ก็300ต้นๆนะครับประมาณ330ถ้าอากาศร้อนๆผมว่าน่าจะได้ประมาณ350บวกลบนิดหน่อยนะครับบวกลบนิดหน่อยถือว่าค่อนข้างแรงนะครับโอเค ต่อไปก็ดูความแม่นยำนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คแค่ test แค่15กับ20 15กับ10นะครับเพราะว่าถ้าไกลกว่านั้น มันไม่มีไฟครับถ้ายิง20ต้องใช้ไฟช่วยเพราะว่า ศูนย์หน้าศูนย์หน้าเป็นแต้มสีก็จริงแต่ศูนย์หลังมันมองยาก นะครับไปดูความแม่นยำกัน โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะได้ประมาณ15เมตรนะครับ มาดูกันว่าจะยิงโดนไหมนะจ๊ะ ถือว่า ใช้ได้นะ แต่ว่าพอใช้แล้วกันขนาดแรงดันตกบวกอากาศเย็นยังยิงได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ดูระยะ10 เมตรกัน โอเคมาเป้า10 เซนและ20 เซนนะครับระยะโดยประมาณ10 เมตรนะครับ ถือว่าแม่นใช้ได้นะครับถือว่าพอใช้นะครับแต่ก็ได้อยู่นะประมาณ โอเคไหมยิงได้ปกติครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมอันดับต่อไปนะครับเราแม็กออกก่อนแก๊สในแม็กต้องออกนะครับลูกแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวนะครับแต่นะครับย้ำเสมอว่าการคาแก๊สอย่าอัดเต็มอัดแค่1 ใน 4ของแม็กหรือเอาเต็มที่ก็1 ใน 4นะครับคือถ้าเรายิงจนหมด มันเราควรอัดเติมเข้าไปนิดนึงนะครับกดค้างประมาณ 1-2 วินาทีโดยประมาณนะครับนับในใจนะครับนิดเดียวนะครับพอเราอัดเสร็จแล้วเราก็เก็บไปได้เลยนะครับโอกาสที่จะแม็กรั่วเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ตามอายุการใช้งาน นะครับก็มันเขาเรียกว่าอะไรมันรั่วเมื่อไหร่คือเสื่อมสภาพแต่ถ้าเราเคลียร์แก๊สออกหมดเลยเนี่ยโอกาสแม็กรั่วจะไวกว่าปกติ นะครับอันนี้เป็นวิธีของผมนะวิธีใครผมไม่รู้อันนี้วิธีผมที่ผมแนะนำคือผมใช้มันมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นสั้นแก๊สยาวแก๊สผมใช้แบบนี้หมดเพราะว่า มันช่วยได้จริงนะครับผมลองมาระยะเวลาปีฝ่าแล้วนะครับอัดแก๊สไว้ไม่รั่วนะครับผมไม่รั่วนะครับเทียบกันเลยว่าระหว่างไม่อัดแก๊สคาไว้กับแก๊สคาไว้ระยะเวลา1 ปี ไอ้1 ปีอ่ะนั่นแหละอัดแก๊สอ่ะไอ้อันอัดแก๊สอ่ะไม่รั่ว ไม่รั่วครับก็อาจจะต้องมีเปลี่ยนยางปากแม็กนิดนึงนะครับนะเพราะว่ามันก็เสื่อมสภาพตามการเอาเรียกว่า มันไม่โดนซิลิโคนนะครับแต่ถามว่ามันยิงได้ไหมมันยิงได้แต่มันแข็งนะครับแต่ก็ใช้ได้นะครับโอเคเนาะนะครับดึงสไลด์ถอยหลังลง ร่างกายทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับการดึงสไลด์ถอยหลังลงเพื่อเป็นการตัว safe ตัวสไลด์นะครับแม้มันสึกแตกร้าวเสียหายได้นะครับก็คือถ้ามันร้าวขึ้นมาก็นั่นแหละฮะ Beretta นะครับมันเป็นคอครึ่งแบบนี้โอกาสที่สไลด์แตกค่อนข้างสูงนะครับก็ให้ระวังนะครับผม Beretta เนี่ยเห็นบ่อยสุดก็คือท้ายแตกกับตัวนี้แตกนะครับก็ทำให้ เสียค่าซ่อมกันไปนะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะครับถ้าใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราแลนด์ BK Airsoft นะครับผมหรือผมว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ